ไอจีแตก สกุลแฟนแบงค์โพสต์ภาพนุ่งชุดแต่งงาน แคปชั่น and I say dot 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 ถือเป็นสาวฮอตหุ่นแซ่บอีกรายของวงการสำหรับนางแบบและนักแสดงสาว สกุล กัญญาภัคโดยเฉพาะเวลาที่เธอนุ่งชุดบิกินี่แซ่บๆนั้น บอกเลยว่าหนุ่มๆมีตาลุกวาวๆ ถึงจะแต่งตัวเน้นโชว์รูปร่างอยู่บ่อยๆ แต่หวานใจอย่างพระเอกวิกหมอชิต อย่างแบงค์อาทิตย์ก็เคยออกมาบอกว่าไม่ห่วงและไม่ห้าม เพราะเป็นสิทธิ์และความชอบเฉพาะส่วนบุคคล ที่ตัวหนุ่มแบงค์พร้อม support แฟนสาวทุกอย่าง เรียกว่าเป็นแฟนหนุ่มตัวอย่างอีกรายของวงการบันเทิง เล่นเอาสาวๆอิจฉาสาวสกุล ครั้งแล้วครั้งเล่า และย้อนกลับไปไม่นานมานี้ สาวสกุลก็เกือบจะทำต่อมอิจฉาของสาวๆ พุ่งทะลักจุดเดือด เมื่อลุกมาแต่งชุดเจ้าสาวสุดแซ่บจนนึกว่ากำลังจะมีข่าวดี แต่พอเหลือบมองแคปชั่นเท่านั้นแหละ ต้องถอนใจรัวๆ เพราะชีบอกว่า and I say dot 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 ติดอีโมจิรูปแหวน ไม่แต่งค่ะ แม้เกือบจะ congratulation แล้วแม่